พยายามไม่ฝันไปไกล ไม่อยากจะกลับไปวันร้ายๆ รักเธอหรือเปล่า เธอรักหรือเปล่า รักเธอหรือเปล่า เธอรักหรือเปล่า กลัวจะปีนจนสูงเกินไป จนกลับลงมาที่เดิมไม่ไหว รักเธอหรือเปล่า เธอรักหรือเปล่า รักเธอหรือเปล่า เธอรักหรือเปล่า
ชื่ออะไร อายุกี่ปีนะคะ เราจะมาถามประวัติต่างๆ นะคะ ต่อไปเราจะไปเจอคุณหมอกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สบายดีลูกๆ
ค่ะ คุณหมออายุกี่ปีแล้วคะ
62 ปี
โอ้ 62 นะคะ แต่ว่ายังหนุ่มยังแน่นนะคะ
พระเจ้าเสริมพลังให้
ค่ะ แล้วคุณตาชื่ออะไรอะคะ
สายยน
ชื่อสายยนนะคะ สายยน
นันทมาศ
นันทมาศนะคะ คุณตาฝึกประสบการณ์มากี่ปีคะ ถึงได้มาฝังเข็มแบบชำนาญอย่างนี้คะ
มันปกติแล้วก็ทำทุกๆ วันถ้าพูดนะ
ค่ะ
ทุกๆ วัน แต่ที่จริงก็ประสบการณ์มาก็มาหลายปีแล้ว เริ่มเรียนก็อายุ 14 ปี 14 15 16 17 18 ปีก็เริ่มฝึกงาน
ค่ะ
ฝึกงานก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็กี่ปี การทำงานมาทุกวันเลย แล้วนี่ก็อายุ 62 ปีแน่
โอ้ ก็นานเหมือนกัน
นาน นาน นาน
ตั้งแต่อายุ 13 ใช่ไหมคะ
เอา 14 ปี 14
14 อ่ะ ตั้งแต่อายุ 14 ปี จนตอนนี้ 62 ปีนะคะ ประสบการณ์นี่ถือว่าสุดยอดมากนะคะ แล้วการฝังเข็มนี่คือ การฝังเข็มคืออะไรคะ
การฝังเข็มนี่พ่อจะพูดให้ฟังนะ การฝังเข็มมันมีสองขนานใหญ่ๆ ขนานแรกคือก่อนใบไม้จะร่วงลงดิน การบำบัดมันจะรักษาได้มาก อันที่สองคือก่อนใบไม้จะร่วงลงดิน คือใบไม้มันร่วงไปแล้ว มันก็รักษาก็ล่าช้า แต่ก็ได้ผล แต่ว่าคนเรามีอยู่ 365 จุด การเจ็บไข้ได้ป่วยของคนไม่รู้ว่าอยู่ตรงจุดไหน บางคนก็เจ็บขา ปวดหลัง ปวดเอว ปวดตา ปวดจมูก มันก็บอกไว้ว่ามันรู้อยู่จุดไหนตรงเนี้ย เพราะว่า 315 จุดนี้ ทุกคนมันต้องอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจุดตรงไหน
แล้วประโยชน์ของการฝังเข็มล่ะคะ
การประโยชน์ฝังเข็มนี่ การบำบัดมันคือการรักษาโรคนั่นแหละ การรักษาโรค เพราะว่า
บางคนมาก็แบบได้ยินว่าเดินไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
เออเดินไม่ได้
ตอนนี้ก็สามารถเดินได้ขยับตัวช่วยเหลือตัวเองได้ใช่ไหมคะ
เดินไม่ได้ เออบางคนก็เดินได้ใช่บางคนก็เดินได้
แล้วผลเสียล่ะคะมีบ้างไหม
ส่วนมากถ้าไม่รู้จุดก็เสียมากลูกนะ
อ๋อค่ะ
เสียมากมีโอกาสตายได้
ค่ะ
เออ
ถ้าไม่มีความชำนาญพอใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องเพราะว่าการฝังเข็มเนี่ย ถ้าไม่ถูกจุดก็มีปัญหาตายเหมือนกัน
ค่ะ
ก็
ก็ถือว่าเป็นถ้าไม่ชำนาญจริงๆก็อันตรายมากถึงมากที่สุดค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ถึงกับชีวิตเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ จากที่เราได้ถามประวัตินะคะว่าการฝังเข็มคืออะไรไปแล้วนะคะ
อืม อืม
ถามประโยชน์แล้วก็ผลเสียที่จะได้รับนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันตรายถึงมากที่สุดนะคะ
อืม
ถ้าคนที่ไม่มีความชำนาญมากพอนะคะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ค่ะ ขอบคุณค่ะโรคอะไรบ้างคะ
ทุกโรคหูพวกตาพวกริดสีดวงเจ็บหลังปวดเอวไมเกรน แบบหัวใจ
เนี่ยพวกสิว พวกสิวพวกหยังที่กัน
พวกสิวรักษาพวกไขมัน
ลดต้นขาด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าพูดไปแล้วมันยาวมากการเจ็บไข้ได้ป่วยพ
แม่นอยู่แต่
วกตาพวกหูเนี่ยแหละ
ก็ถือว่าเป็นการรักษาได้ หลายโรคเลยค่ะ เกือบทุกก็ทุกโรคนะคะทุกโรคค่ะ
ทุกโรคทุกโรค
30ก็
365 จุด
365 จุดนะคะในการ
ทุกโรค
ในรักษาตัวเฮานี่
รักษา
เออมีอยู่365 จุดเพราะว่าการเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะว่าคนทุกคนนี่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตรงจุดไหนแหละเป็นตาเป็นหูเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอนี่แหละ
อ๋อก็รักษาได้หมดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ทุกโรคละทุกโรคอันนี้พระเจ้าประทานให้
อ๋อค่ะ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคแล้วก็
อืมอืมอืม
สำคัญมากเลยนะคะ ต้อง
อืม
อาศัยความชำนาญด้วยจริงๆ แล้วก็ประสบการณ์ด้วยนะคะ
แม่น
ถ้าไม่ชำนาญจริงๆ
อืมอืม
ก็อาจเป็นทำให้คนไข้เนี่ยอาจเป็นอันตรายถึงตายนะคะ
อืมอืม
ค่ะ
อืม โอเค
ค่ะ ต่อไปนะคะ
Action
เราจะมาดูการฝังเข็มด้วยการรักษาโรคนะคะ
action อืม
เราไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ นี่ลดไขมันเด้อนี่ นี่หมอกำลังจะ ปรับปรุงพื้นที่ให้มันดีขึ้นนะ ก็จะได้ทำโลเด้อ
อันนี้คือฝังเข็มลดไขมันเหรอ
เออลดไขมัน
โอ้
ครั้งเดียวไม่ต้องพูดอีกแล้ว
บิซี่ปะ
ครั้งเดียว ครั้งเดียวไม่ต้องทำอีก
ยากมันนะ
2 โล
ทำบุญ
มีกำลังจะ บำบัด ลดไขมัน2 โล ได้ไหน จะไปทำใส่ ตัวจริงจะออก2 โล แต่เอาไว้อีกประมาณมิลหนึ่ง รักษา เม็ดเลือด อีกก็ครึ่งมิลก็รักษาผิวพรรณ ให้มันดูดี ถ้าไม่มีไขมัน ก็ร่างกายก็ ดูมัน
สดใส
ไม่ดีไม่สดใส
เริ่มลดแล้ว
ลูกสาวก็แบตหัวใจไม่ดี ก็จูนใหม่ให้ ถ้าเป็นรถก็สตาร์ทไม่ได้ต้องสตาร์ทใหม่ จูนใหม่ให้
ชาร์จแบตใหม่
ใช่ ถ้าคนไหนเรียนไม่เก่งก็จูนใหม่ให้ หน้ามีสิวก็ทำให้
ลดไขมันนี่ฝังแต่ตรงหน้าท้อง
ใช่ ถ้าเป็น มันไม่กลับคืนมาอีกเพราะว่าเอาไว้เฉพาะที่มัน รักษาผิวพรรณไว้แต่ส่วนเกินก็ออกให้หมดเลย
อ๋อ
ถ้าหน้าไม่สวยไม่งามก็ทำให้ใหม่
อัน
เครื่องยังไงพ่อใหญ่
อันนี้พวกนี้ก็รักษาโรคเหมือนกัน
อันนี้เขาเอิ้นเครื่องหยังพ่อใหญ่
เครื่องสปาร์คไฟ
กระตุ้น
เครื่องสปาร์คไฟ
เครื่องละลายไขมัน ตัวนี้ของเมืองไทยไม่มี
อันนี้ของน้องมาจากไหนคะเนี่ย
จากประเทศ
นี่ก็คือการฝังเข็มรักษาหัวใจนะคะ ฝังไป จุดฝังเข็มจะอยู่ด้านหลังนะคะ
ขาใหญ่กับรถ
ปวดหลัง
ปวดหลังนะคะ
พ่อแม่เราปวดหลัง เพิ่นมาจากกรุงเทพ
เดินทางมาไกลแล้ว
มาไกลมากเลย ว่า
มันมีฐานเล็ก
2 วันแล้ว
ฟังมา2 วันแล้วเหรอ
2 วันแล้ว
วันนี้วันที่สอง ต้องฝังไปอีกกี่วันคะเนี่ย
ก็ให้พัก อาทิตย์หน้าหมอก็จะเข้าจีนแล้วไปฝังจีนอีกแล้ว ฝังที่จีน
นี่ค่ะ
มันจะร้อน มันจะร้อนวาบวูบวาบวูบวาบ เอาไขมันออก
เอาพ่อมาละ
อันนี้ฝังเข็มรักษาโรคอะไรคะ
พูดนะ กระโบกหัวช้างไม่ดี
กระโบกหัวช้าง
ใช่แต่ภาษาของติ๋วเรียกกระโบกหัวช้าง แต่ของไทยว่า แต่ที่ของพ่อไปเรียนว่ากระโบกหัวช้าง
อ๋อค่ะ
ขับเคลื่อนไม่ได้
ฟังกี่จุดคะเนี่ย
มันแล้วแต่จังหวะ คนที่มีปัญหากับหัวเขา อันนี้ของพ่อไปปักอยู่ที่ลาวกับพ่อเนี่ย ก็ติดตามมาตลอด
ไปปักที่ลาวมา ตามสี่ครั้ง ที่ตามมาจากลาว
โอ้มาจากลาวเลยนะคะ
ผมเป็นคนไทยแต่ไปทำงานลาว
อ๋อ
ไปเจอ
ก็เลยไปเจอใช่ไหมคะ
วิศวะ
พ่อที่ลาว
ไปเจอหมอที่ลาว
ปักอยู่ไสอยู่สีไทยบ่
เออ
อืมโยโคตรสีบอม
เจอพ่อหมอที่ลาวแล้วก็ตามมา
เออ ปวดสีบอง
แล้วก็ตามมาที่นี่
ไม่เจ็บอะครับเจ็บตอนเขา
คือมันชาไงเป็นเยอะ
เยอะมากนะ
เป็นเยอะมาก ดีขึ้นฮะเบา
ที่อยู่
ฟังกี่ครั้งแล้วคะ
โอ้ จะเกือบ10แล้วมั้ง
อืม
เป็นปีแล้ว
แต่นะ เป็นปีโหผมทิ้งมาเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้ว
เป็นมาเป็นปีๆ
เนี่ยมันไม่ไหวแล้วมาชาร์จไฟใหม่
จะใส่ จะใส่
แบบเป็นปีแล้วไม่ค่อย ติดต่อหมอเพราะหมอ มันไม่ได้มาแล้วพอดีจังหวะ เสาร์อาทิตย์นี้พ่อหมอว่างพอดีเลยมาเจอกันที่ อุดร
กี่เล่มแล้วล่ะปักไปละ
มันเจ็บตอนที่เขาพักไปครับ พักไปก็จะมีตอนพักไป มันเจ็บแต่ตอนนี้ไม่เจ็บ ตอนแรก ใช่ตอนแรก
ปักใจเอาผมบ่ได้ไปนะ
ไปดูวิธีการฝังเข็มลดไขมันต้นขานะคะ ไปเลยค่ะ
อันนี้เราขามัน ไม่หายบอก อันนี้เราขาเด้อ ไม่ได้
นั่นต้อง ขอ เจ็บบ่
อยากรีแพร์ก็ได้
หนูอยากทำหน้าอยู่
สวยก็ เออเดี๋ยว
เอีด
ติดต่อ นั่งนั่ง
เจ็บบ่ เดี๋ยวซ้ำนั่นล่ะ บ่เจ็บดอก
ไปซับต้นขา เจ็บปะล่ะ
เดือนแรกมันบ่เนี่ย
ครั้งแรกว่ะ
ครั้งแรก
โอ้เก่งมาก ต่อไปก็จะทำรีแพร์ให้
อะไรคะเดี๋ยว
มันพวกที่จะเข้าจีนเด้ออาทิตย์หน้า จะไปฝังเข็มอยู่ที่จีน
เหมือนมีอะไรบางอย่างดูดเข้าไป
นั่นเลยละ
อย่าเพิ่งมาโนดิ
เอาจริงๆ จืดเมื่อกี้เหมือนมีไฟกระแสไฟอ่ะ
แสไฟนั่นแหละ
มันมีกระแสไฟจืด
ไฟอยู่ในคนมันเท่าไหร่กี่โวลต์
เหมือนกัน
ถูกว่านักเรียน
สวยขึ้นหลายตัวอีกนะ
เอาค่ะเดี๋ยวมันบอก
อ่างเขียว
ฝังเข็ม
ทำสิวทำหน้า
ลดสิวนะคะ หน้าใส
หน้าใส นี่มันไม่มีปัญหา มันก็จะสวยสวยนานๆ มันก็โต
เป็นจี๊ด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 แต่มันทำเหมือนมีกระแสไฟเข้าไป
ดีแล้วฝึกไว้
อาจารย์
ไปครับ เอาผ้ามาคลุมดี
ไม่เป็นไรหนูใส่กางเกง
ๆกางเกงผ้ามา
กางเกงกระโปรง
สวยหลายเนาะ สวยขึ้นหลาย สวยขึ้นหลาย
แต่เนี่ยลดจริงๆ ค่ะ เห็นมาแล้ว มันกระดิกไม่ได้เลยค่ะ
เป็นหนูเราอยากเดี๋ยวบอกหยอกเบื่อ
อาทิตย์
หน้าขาว
โอ้ยไปใส่เครื่องสำอางปี
หายหมดเลยบานนี่เพิ่นเอาปุ๋ยมาใส่อีก
เออปุ๋ยใส่
เต็มเลยว่ะ
เพิ่มปุ๋ยเคมีดิ
ผมบอกเอาราคาแพง
อยากมางามเนี่ย
ผมบอกหยอก ไม่ เขาฝังไป 2 วันจะหายขาวสวยมากเลย ทีนี้มันสวยแล้วก็อยากสวยเพิ่มเอาครีมมาใส่
เลิกขาดเลย
เลยเลิก พอเลิกเลยดีขึ้น
เนี่ย
เอาจริงๆ หายจริง
สวยธรรมชาติ
ผมเห็นแล้ว เนี่ย
ดีกว่ายารักษาอีกนะคะ
น้องเขา
ใช่
เต็มหมดเลยหน้า
อันนี้เดี๋ยวคงมาก็จะมาจะกินต้องทำใหม่เด้อ
ทำมาหายขาว ประมาณ 4-5 วัน
กลับมาได้กินแล้ว
ครีมมาทาอีก
บักหน้าสวย
จ้า
หน้าก็ดำเหมือนเดิม
ทีนี้ก็เลยเลิกทากันอีก
นี่ก็โดนเหมือนกันจุดนี้
หน้าซีดหน้าอะไรก็
พี่ฝันถ่ายรูปยัง
นี่ วันนี้สงสัยจะฉายหนัง
อืม ลบ
ออกรถมา
มากับพ่อตาม
คือไม่ได้เจ็บปวดอะไรนะ ไม่ได้ปกติคน
นะคะ การฝังเข็มนะคะ ที่บนใบหน้าแล้วก็ต้นขานะคะ ใช้ระยะเวลาแค่1 ชั่วโมงนะคะ ก็สำหรับการลดต้นขานะคะ ก็จะเปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่งนะคะ เมื่อครบ1 ชั่วโมงค่ะ
ในสวรรค์องค์สำคัญสูงสุดมนุษย์ควรจะย่อยอง จะจิตเน่าในห้องเมืองสวรรค์อันประเสริฐเลิศกว่าน้ำทุกตันสวรรค์ฟ้ากะบอปาน ขอกอดเกี่ยวก่อนไม่มาแถลงท่านก็แปลงตามก่อนวันพระองค์ทรงไว้ ว่าให้ไล่ล่าล่างวางผีหนีสัว อย่าได้ไปเกี่ยงกลัวฝูงงาม
เลือดมาเลย
อย่าได้ไป
ไม่เรียกใช่ จับ
เบิ่งเยอะแท้ก็ยังคิดข้องอยู่เลย สู้คิดผู้สวยเฮาเดี๋ยวนี้ผู้เพิ่นขับผีให้ไก่เฮาเจ้าทานอย่าไปคิดย้อนยันสังแท้ว่าทอนใหญ่ พระเยซูเพิ่นช่วยได้ทุกสิ่งสารพัดทรงกำจัดผีมารบ่ให้มันมาไกล เพราะเพิ่นเอาใจสู่และดูทุกเท่าคำเพิ่นได้ทรงติดตามพวกเขาอยู่สู่มือบ่มีเว้นแต่ละยามเพื่อช่วยเหลือให้ข้ามโอคะกันดารข้ามสงสารโลกีรอดหนีไปได้ พอเพิ่นนำเอาเลี้ยงเมืองสวรรค์มาบอกข่าวบอกแก่เศร้าพี่น้องลุงป้าให้รับเอา นี่ละองค์พระเจ้าผู้ประเสริฐศักดิ์สิทธิ์ ผู้เพิ่นทรงมีฤทธิ์มากมายหลายหลายล้นทั้งเมืองบนเมืองฟ้า เมื่อทั้งเมืองบนเมืองฟ้า เนี่ยยังผิดข้องอยู่ไหม เบิ่งอยู่แท้ก็ได้โอ้ตานี่เป็นนี่นะ เมืองบนเมืองฟ้าทั้งเมืองบนเมืองฟ้าพระองค์ โลกากะบ่ทอจำไม่เด้อคุณพ่อนี่ละองค์พระเจ้าผู้มาคำช่วยสู้ เพิ่นที่ให้หูในเลี้ยงของพระองค์และตัดสินใจรับเอาพระองค์ไว้ ยามเมื่อพระเฮาตายไป
นั่นล่ะ
เพิ่นสิพาเฮาขึ้นสวรรค์ท้องไปยองยองอยากไปบ่ละพี่น้องไปเน่ายัง
โอ้แม่
อยู่สวรรค์ขันไปฮอดที่นั่นที่แม่มีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์แม่นบ่มีมาไกล
อันเดียวมันแหลก
ได้แล้วลูก
มาสัมภาษณ์นะคะ คือพี่เขาทำการฝังเข็มลดต้นขามาแล้ว เราจะมาถามความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงบ้าง แล้วเป็นยังไงนะคะ ดีขึ้นไหมค่ะ มาถามกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ รู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกดีนะ รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกตอนที่เขาแทงนี่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ แต่ว่าจะรู้สึกเจ็บตอนที่เขาเอาไฟฟ้ามาช็อตนิดนึงอ่ะ แล้วก็จับตรงเข็มที่เขาแทง
ค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้
แล้วต้นขาลดลงไหมคะ
เล็กลงค่ะ
อ๋อแค่ทำยังไม่ถึง3 ชั่วโมงนะคะ ต้นขาดูเล็กแล้วก็เรียวลงนะคะ อ่ะพี่ลองยืนให้หน่อยนะคะ
ค่ะ
ยังยืนให้ดูหน่อยค่ะ
นะคะ รู้สึกเล็กลงจริงๆนะคะ
ต้นขาค่ะ ต้นขาใหญ่แล้วก็ปวดตรงนี้ด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ค่ะพี่เขาก็มีอาการปวดที่หัวเข่าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคนที่ฝังเข็มรักษาสิว รักษาหน้านะคะ ให้หน้าขาวหน้าใสนะคะ ไปถามความรู้สึกกันเลยนะคะว่าทำแล้วรู้สึกยังไงนะคะ หน้าใสหน้าขาวขึ้นจริงไหมนะคะ ไปเลยค่ะ หน้าขาวหน้าใสขึ้นจริงไหมคะ
จริงค่ะ
รักษาตรงจุดไหนบ้างคะ
แต่ก่อนก็เป็นสิวเต็ม
ค่ะ
แต่นี้หายแล้ว
อ๋อ
ฟัง
กำลังจะหายไม่ใช่หาย
อันนี้คือเลือดออกมานี่คือมันเป็นเลือดของที่สารไม่ดีใช่ไหมคะมันเลยออกมา ค่ะ
แล้วเคยฝังเข็มกี่ครั้งแล้วคะบนใบหน้า
สองค่ะ แล้วก็ฝังหัว
อ๋อค่ะ
ก็รู้สึกดีขึ้นใช่ไหมคะ
โรคชา
โรคชานะคะ
โรคแบบ ถ้าปล่อยไปมันก็จะเป็นอัมพาต
ค่ะ
เพราะมันจะ
อ๋อ
เส้นมันยึดหมดแล้ว
มารักษากี่ครั้งแล้วคะ
มารักษาก็หลายครั้งเพราะว่า
แต่ไม่ที่มาที่นี่เพิ่งสองครั้งเอง
ไปเจอหมอที่ประเทศลาว
เพิ่งมาวานเมื่อวานกับวันนี้
อ๋อก็เลยติดตามมาตั้งแต่อยู่ลาวประเทศลาวใช่ไหมคะ
อยู่ประเทศลาวก็ไปฝังประมาณ3-4 ครั้ง แล้วมันก็ดีขึ้น
ค่ะ
ก็เลยถามว่าประเทศไทยอยู่ที่ไหน นะ
ค่ะ
ผมอยู่กรุงเทพพอดีไปทำงาน
อ๋อ
มันมีอาการพอหมอบอกปล่อยไปมันก็จะ มีสิทธิ์เป็นอัมพาต ใช่ไหมปากเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ค่ะค่ะ
มีผมเจอหมอหมอก็เลย รักษาให้
ค่ะ
แล้วมันก็ดีมากเลย
ก็เลยติดตามตั้งแต่นั้นมาเลย
แล้วก็พอดี
ก็ต้องศึกษาไป
คือมันเหมือนเซลล์ที่ตายคนเราใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนเซลล์อะถ้าเลือดมันตีบเส้นตีบมันก็จะตาย
จริง
ใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
มาหาหมอหมอก็คือจะไปกระตุ้น ให้ระบบเลือดเดิน
ค่ะ
คือก็เหมือนเรามัน เซลล์มันแย่มันก็กระตุ้นใหม่ ใช่ไหมปรับปรุงใหม่ให้มันแบบ เหมือนให้มันฟื้นขึ้นมาใหม่ ให้มันมีกำลังวังชาขึ้นมาใหม่ มันเป็นวิธีหนึ่งของการรักษาที่ผมว่ามัน ซึ่งวิธีแพทย์ปัจจุบันเนี่ย มันก็คือกินยาใช่ไหม
ใช่ค่ะมีแต่กินยา
คืออย่างเงี้ยมันไปกระตุ้น เดี๋ยวมันเห็นผลเลย ซึ่งความ feeling หรือความคิดของผม ผมก็มีความรู้สึกของผมเองนะ
ค่ะ
เออโอเคเลย
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาสัมภาษณ์นะคะ คุณตาที่ทำการฝังเข็มรักษาโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ตอนนี้ก็สามารถเดินได้แล้วนะคะเรามาสัมภาษณ์กันเลยนะคะ คุณตาคะฝังเข็มแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
เจ็บปวด ไม่แห้ง แต่ก่อนนั้น นอนแบกยังสิ
เดินไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
เดินไม่ได้
ค่ะ
ที่ไปใส่มาใส่มา มีคนซอย
เออเพิ่นได้นั่นไปว่าเพิ่นบอกไปเลยเออบอกไปว่า
บัดที่นี่เขามาอยู่ในโบสถ์เนี่ย พยุงตัวกับพวกพี่น้องไอ้น้องอยู่นี่ล่ะพยุงตัวรักษา มาปักเข็มแล้วก็คอยดีมือดีเว้นดีขึ้นไป
อามีน
แล้วคุณตาฝังมากี่ครั้งแล้วคะ
โอ้ย นับบ่ได้แล้ว
ฝังจนตอนนี้สามารถเดินได้เลยใช่ไหมคะ
เดินได้
ค่ะ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
เลือดมันบ่สลาย มันบ่แตก มันเลยเป็นลึกลัดเล็ดลัด
เป็น
เริ่มชินละ
ฝังเข็มมันไม่
จ้าเขาสองคนเลยจ้า
นั่นเลย เนี่ยมันที่จริงมันแพงกันมันกับพวกผ่าตัดได้ฟัง
หนูอ้วน
การฝังเข็ม
ว่า
ไม่ใช่นะ
ว่าเลย
ถ้าสมัยก่อน พวกไม่มีเงินมันจับปากเข็มไม่ได้
ดวงบ่ดีเด้ปูแม่ว่าดวงบ่ดี
เป็นยัง